รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย เป็นภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่เคยลืม
ด้วยพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช มีความอุดมสมบูรณ์ ทั้งพื้นที่เขา ป่า นา เล ทำให้มีพืชพันธุ์ที่หลากหลาย เช่น ข้าวเจ้าพันธุ์พื้นเมือง มะพร้าว ตาลโตนด โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอปากพนัง ชะอวด เชียรใหญ่ หัวไทร จะมีพืชเหล่านี้อยู่มากมาย จึงมีการนำมาเป็นวัตถุดิบในการทำขนมมาตั้งแต่อดีต ขนมขึ้นเป็นภูมิปัญญาของคนใต้ที่ทำสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
นมมัน เป็นไงได้มาจากแม่ที่ทำนมขึ้นนั้น อันนี้ถึงจะทำโตมาไปยังไง ว่าทำตามเรือกันเนี่ยลูกก็ทำหากันเลยเป็นยังไง
ขนมขึ้นนครศรีธรรมราชมีลักษณะที่โดดเด่น เนื้อขนมเป็นสีน้ำตาลจากสีของน้ำตาลโตนด และมีกลิ่นหอมจากขี้มันที่เคี่ยวจากมะพร้าวที่มีมากในพื้นที่ ส่วนนี้จะผสมอยู่ในเนื้อแป้งของขนม ซึ่งแตกต่างจากของที่อื่น
ลักษณะนมขึ้นที่ดีคือต้อง ขึ้น แล้วก็นิ่ม หอมหอมขี้มันรสกลมกลมหวานมัน
วัตถุดิบในการทำขนมขึ้น เป็นวัตถุดิบหลักจากพื้นที่นครศรีธรรมราช ซึ่งประกอบด้วยข้าวเจ้าพันธุ์พื้นเมือง มะพร้าว น้ำตาลโตนด เกลือ แม้จะใช้วัตถุดิบไม่กี่ชนิด แต่การทำขนมขึ้นก็ไม่ได้ง่าย ต้องใช้จังหวะเวลาที่เหมาะสม ความพิถีพิถัน และวัตถุดิบที่มีคุณภาพ ขั้นตอนการทำ เริ่มจากการนำข้าวสารไปแช่น้ำสะอาดเป็นเวลา 3-5 ชั่วโมง แล้วล้างให้สะอาด นำมาโม่ จนได้แป้งข้าวเจ้าเนื้อขาวเนียน พักแป้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง นำหัวกะทิสดมาเคี่ยวด้วยไฟปานกลางค่อนอ่อน จนหัวกะทิแตกมัน เคี่ยวไปเรื่อยๆ เนื้อกะทิจะเป็นสีน้ำตาลแยกชั้นกับน้ำมัน เรียกว่าขี้มัน จากนั้นเคี่ยวน้ำตาลโตนดให้ละลายแล้วพักไว้ให้เย็น เมื่อครบ 1 ชั่วโมง นำแป้งข้าวเจ้าที่พักไว้มาผสมกับน้ำผึ้งโหนด แป้งหัวเชื้อ เกลือ มาผสมคนให้เข้ากันแล้วกรองหนึ่งรอบ เพื่อให้ได้แป้งเนื้อละเอียด พักแป้งไว้อย่างน้อย 8 ชั่วโมง เมื่อครบเวลาแล้ว ผสมน้ำมันและขี้มันที่เคี่ยวไว้มาคนรวมกัน เทใส่ภาชนะ แล้วนำไปนึ่ง โดยใช้ไฟกลางค่อนแรง นึ่งเป็นเวลา 30-45 นาทีโดยประมาณ เมื่อขนมสุกแล้ว พักไว้ให้เย็นก่อน ถึงจะนำมาตัดแบ่งเป็นชิ้นตามความต้องการ ขนมขึ้นนครศรีธรรมราช เป็นขนมไทยที่หาทานได้ยากในปัจจุบัน ด้วยขั้นตอน ความพิถีพิถัน เทคนิคต่างๆ และใช้เวลาในการทำพอสมควร เชื่อว่าหากใครได้ลองชิมรับรองว่าต้องติดใจแน่นอน
รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย ภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่เคยลืม เป็นภูมิปัญญาคนไทย จะอยู่ในใจไม่ลืมเลือน